อ๋อ บวกตั้งนานทุกคนลืมอ่านคลิป ปัญหาระดับชาติ จะกลับไปบวกใหม่ก็ใช่เรื่องคืออย่างนี้ทุกคนเราได้กันแตกมา200ใบจากคุณโจ ไอ้คุณจูเอาละรั่วแล้ว <laughs> จากคุณจูให้มาทำคอนเทนต์บวก1ถึงบวก เท่าไหร่ก็ได้กันแตก200ใบแล้วก็ใบบวก50ใบ ตอนนี้เราได้ถึงบวก7แล้วนะทุกคนนี่ ใช้ใบบวกไป22ใบตอนแรกมันมี550ใบใช้ใบบวกไป22ใบแล้วก็กันแตกไป20เกือบ30ใบแล้วได้บวก7แต่ลืมกดอัดคลิป ต้องมาอธิบายใหม่เลย แต่ติดเร็วมากนะใช้ใบบวกไปแค่22ใบแล้วก็ใช้กันแตกไปไม่ถึง10ใบได้7แล้วทุกคนแต่ยังไม่ขึ้น8เลยเอาไปกันต่อ โอ้ลืมอัดคลิปท้อว่ะชีวิต ขออภัยด้วยนะทุกคนทุกคนจะไม่ได้เห็นตอนมันบวก0ถึงบวก7นะ ผมกดลืมอัดคลิปทุกคน แล้วมันแปลกสักทีดิวะ แล้วคุณจูให้คุณจูเป็นสปอนคลิปนี้มาแล้วถ้า200ใบกันแตกอ่ะ ประมาณ1,200 1,300อ่ะทุกคนถ้าไม่ติดถึงบวก9นี่คือเจ็บจัดอ่ะ200ใบอ่ะ เจ็บจัดแม่จ๋าแม่จ๋าตอนนี้มา8ก่อนนะ โอ้โหเฮียบวก8ติดยากว่ะ อ๋อ อ๋อ Holy shit โอ้โห หมดจะ50ใบแล้ว 30% แล้วโอ้โห อยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ไหวอะไรอย่างงี้ขอใช้สูตรก่อนทุกคน นี่ไงแล้วตีหลอกตีล่อมันไง ตีหลอกตีล่อมัน โอ้โหถ้าไม่ติดบวก8 200ใบนี่คือ โอ้โห ไม่อยากจะคิดสภาพคุณจูทำเพื่ออะไรวะคุณจู โอ้ยเอ้ยนี่ไง นี่ไง แล้วมันมาแล้วไง อีก150ใบดูที่จะไป9ให้ไหม นี่ไงเจอสูตรอ้วนวิวตีหลอกไปตีล่อ แล้วทุกคนก็จะไปใช้ตามไงทีนี้ skill ล้นตลาด เดี๋ยวลองบวกสัก10ใบเดี๋ยวเราค่อยไปตีล่อใหม่ โอ้โหรอบละ50,000กินตังค์ที่ไหน50,000 10รอบ500,000 100รอบ5 ล้านโอ้โห 5M กว่าจะบวกหมดต้องเสียตังค์อีก 5-6M ไปแล้วเว้ยบวก9ดีบวก9ดีชีวิตนี้ไม่เคยบวก9ติดเองเลยทุกคน มันจะสุดตีล่อแล้วเราเปลี่ยนใบหลอกมัน1 2 3ทิป นี่ไงหลอกไป1มันก็จะงงไงทีนี้มันจะงงแบบตะกี้แหละมันก็จะขึ้น9จากประสบการณ์นะประสบการณ์ของคนเร็วนะ นี่ไงตีล่อมันก่อน อีกหนึ่งท่าทีนี้มันงงแล้วมันกำลังเบลอแล้วนี่แหละจังหวะนี้แหละ มันกลายเบลอแล้วนี่เอาจริง เบลอแล้วเราบอกเราหลอกมาแล้วเบลอปุ๊บจับฟึบปั๊บบวก9มันยังงงอยู่มันยังงงอยู่หาทางไม่เจอ ท้อแล้วอ่ะ มาสิแม่จ๋าบวก9ถ้าติด9นี่ขึ้น10ติด10เนี่ยเออรวยตั้งหา แล้วถ้ามันไม่ติด9วะ มันต้องไม่ติด9คนดู 1,300 บาท400 บาท ถ้าได้แค่บวก8ก็เอาเถอะ9ดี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 บวก9 9 9 9 9 9 9 9สิจ้าแล้วคุณจูทำไมไม่ซื้อเอาวะคุณจูเป็นอะไรถามจริงคุณจูต้องการอะไรจากผมอะ บวก9ซื้อเอาเลย1,200ก็จบแล้ว มาบวกเองอย่างเงี้ยมันไม่ติดเด้อ มันไม่มาดิไม่มา มาดิเฮ้ย คุ้มนะ คุ้มนะ คุ้มหน้าและแอคเลยไง แอคเลยนะบอกนะคุ้มจัดเลยตอนเนี้ยถ้าขายตอนนี้คือ กำไรจัดเลยอะ ติด9แล้วเหลือตั้งแต่120ใบมันไม่หยุดหรอกมาขนาดนี้มันไม่หยุดหรอก ไม่หยุดหรอก ติด10 2กันแต่200ใบติด10นี่อุเท่อะ เท่จัดเลยคลิปนี้บอกแค่นี้แหละ10ดีวะ10ดีวะ ตอนนี้เท่าทุนแล้วไม่มีขาดทุนแล้ว เท่าทุนแล้วจ้าแม่จ๋า โหแล้วกดทีละแสนนะ กดครั้งละแสน10คลิก M ติดดีไม่ได้ทำเมื่อคืนก็ต้มมาม่าไง น็อกแล้วมั้ง ทีละแสนกดละแสน10กดล้าน100กด 10M โอ้โหทุกคนกินเงินจัด แล้วมันโดนคนไปบวก9แล้วไงตอนนี้ ถึง10ดีว่าสักครั้งอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับทุกคนที่ผมบวกติด9เองชีวิตนี้ผมไม่เคยบวก skill เองถึง9เลยนะ สูตรตีหลอกเราทุกคนกลับไปหลอกมันใหม่ ให้มันงง นี่เราได้โควต้าไปบวกมา50ใบเพิ่งใช้ไป30เอง นี่มันกำลังงงเดี๋ยวมันงงอีกเดี๋ยวมันงงอีก มันงงอีกอึ๊บ อึ๊บ นี่ไงเราหลอกมันฟื้บฟ้าบกันแตกใส่โป้ง บวก10มาแน่สูตรนี้ โอ้10 ดี10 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 ดี 10 ดีบวก10 ดีบวก10 ดี โอกาสมันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเพื่อนๆบวก10เนี่ย ความรู้สึกของการบวก10มันเป็นยังไงจงบอกฉันที ฉันต้องการบวก10ผมอยากได้ความรู้สึกอะมันจะรู้สึกยังไงถ้ามันเป็นบวก10อะ มันไม่เหมือนการตีของอะมันคนละ feel กันทุกคน คือ skill บวก10มันคือตันแล้วใช่ไหมมันไม่มีมากกว่านี้แล้วอะ แต่ตีของมันยังมีอที่แบบมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้ไปเรื่อยๆไม่ใช่สุด90ใบสุดท้าย มันจะมีใครบ้างมานั่งตีบวก0ถึงบวก10แบบนี้ป่าวะ แล้วถ้าติด10ก่อนกันแตกหมดนี่เฮ้อ rate นี้จัดเลยนะรวยตายห่าเลย แต่ถือว่าติด9ไวมากนะทุกคน แต่ถ้ามันไม่ติด10ก็ไม่น่าแปลกนะ10 ดี10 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 ดี ติดเลยไม่ต้องรอไปท้ายเอาดี10 ดี10 ดีเนาะบวก10 ดี ภารกิจอ้วนเราจะได้เสร็จสักทีบวก10 ดี แต่น่าเสียดายทุกคนลืมอัดคลิปตั้งแต่บวก1ถึงบวก7ติดไวมากบวก1บวก7ใช้ใบบวกไปแค่20กว่าใบแล้วก็กันแตก7ใบเองไม่ถึง8ใบ7ประมาณ7 8ใบครับเดี๋ยวติด7ละ ขอบวก10สีแดงหน่อย10 10 ดี10 ดี10 ดี10อีบวก10เฮ้ย10เอ็มจะหมดก่อนไหมเนาะ เฮ้ยมาเจ้าทีดีวะ save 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 บวก save หน่อย โอ้ยทุกคนใจผมเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ อุ้ยทำไมผมมีความรู้สึกว่ามันจะติด10วะ เฮ้ยนี่ไง แค่ เฮ้ย เฮ้ย บวก1ถึงบวก10โอ้โห ขนลุกทุกคน คุ้มจัดอันเนี้ยเรทดีจัด ใช้ กันแตกมี200ใบใบบวกมี550ใบตอนนี้เราใช้บวกเองตั้งแต่บวก1ถึงบวก10เราใช้ ใบบวกเล็กไป34ใบ ใช้กันแตกไป200 242 ใบ เฮ้ยได้บวก10โอ้ย ทุกคนอีบวก10อีบวก10เอาละอ้วนวิวคุ้มจัดคุ้มจัดอิ่มจัด โอเคทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนกดติดตามไว้นะเดี๋ยวผมจะมาหาทำอะไรทำบ้าๆแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นสปอนคลิปนี้ให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ V18 ผู้ WellBoxing นี่จำหน่ายของเยอะแยะเลยมีของมีเซตหน้าเพจนะครับเพจก็ WellBoxing Zone4 เหมือนกันเด้อเดี๋ยวว่างๆมาทำอะไรบ้าๆให้ดูเจอกันใหม่ EP หน้าครับไปละเฮ้ยแต่คุ้มนะ ลงทุนไปประมาณ 1,300 ได้ e บวก10เฮ้ยแล้วเหลือกันแตกด้วยเฮ้ยอ้วนเวลชอบ